เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมนะครับผม Call of Duty Vanguard นะครับผมก็ตอนนี้นะครับ Call of Duty Vanguard เนี่ยเขาเปิด Beta ขึ้นมานะครับผมก็เลยจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับซึ่งบอกเลยว่าที่เราจะเล่นเนี่ยผมจะเล่นแค่ทีม Deathmatch อย่างเดียวนะครับเพราะว่าโหมดอื่นภาคอื่นผมก็ไปเล่นนะครับผมเล่นแต่ทีม Deathmatch นะครับโอเคนะครับไป โว้ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันเหมือน อุ้ยปืนจากตรงไหนก็ไม่รู้ อุ้ย โหดิชิต ปาระเบิดไปแล้ว กูแตก เอาละมาแล้วผมบอกเลยว่ารอบนี้ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ โหแต่ภาคนี้ปาระเบิดค่อนข้างช้ามากๆนะครับ วิ่งโคนตายยากมาก ปีเท่าไหร่เนี่ยปี40ตอนมันยิงคนตายยากจังเลยวะ มันเหมือนภาคอันนี้เลยนะ Call of Duty แบบไอเนี้ยอะไรอะผมจำชื่อภาคไม่ได้วะ Modern Warfare นะครับแบบการบังคับอะไรพวกเนี้ย เนี่ยการวิ่งแบบ2 step อะ step เดียวแล้วก็ step ที่2จะยกปืนขึ้นนะครับมันจะวิ่งเร็วขึ้นแต่มันก็จะวิ่งได้แค่ระยะเวลาแค่นี้เดียวเท่านั้น โอ้ยทำไมผมโดนหลังยิงตลอดเลยวะแต่ก็ยังยิงใครไม่ตายเลย <laughs> ยิงใครไม่ตายเลยมันยิงยากจังเลยวะ เรียกเป็นล้านเฮ้ยเนี่ยมันยิงหลังผมอะใช่ไหม มันโดนยิงหลังเลย อุ้ยยิงคนยากมากยิงคนยากมากจริงทุกคน ของจริงอันนี้มันกล่องอะไรเนี่ย อ๋อกล่องกระสุน โอ้เอาปีนี้ก็เคยเล่นอยู่ เนี่ยคือสงครามโลกครั้งที่2นะครับมันมี scope อย่างนี้ <laughs> ไม่มี scope อย่างนี้นะแต่มันไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ เสียงปืนนี่คือแบบว่าสงครามอะ ไม่มาเข้าหลังอีกแล้ว อุ้ยมีเฮ้ยหนีไม่ทันมันกำลังปิดกระสุนอยู่ เฮ้ยแต่ชอบอ่ะจริง เหมือน การบังคับอะไรก็เหมือนภาคอันนี้เลยครับ ภาคไอ้ Call of Duty Modern Warfare นะครับหรือว่าที่คนรู้จักกันก็คือ Warzone นะครับภาพเดียวกันเลย เฮ้ยมา เราไปลองปืนนี้บ้างสิปืนนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับใน World War II ใช้บ้างแต่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่เป็นปืนกลน่ะ โว้ headshot เฮ้ยปืนดี <laughs> แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด อ้าวมันอยู่ทางด้านซ้ายไม่เห็นเมื่อกี้ เอ้ยแต่ผมชอบอ่ะ ชอบเลยชอบเลย ถ้าจับปืนเท่ด้วย อุ้ยโดนลาดเรือเกือบตาย โอ้โหไม่ตายไม่นะ เฮ้ยปืนดี
Triple kill.
เป็นระเบิด โอเค เฮ้ยแต่มันโอ้โห16ตาย14 เฮ้ยมันว่ะสุดยอดสุดยอดยิงเพลินมากต่อไปนะครับผมแมปชื่อว่ากาวูตู่ใช่ปะ <laughs> ไม่น่าใช่ <laughs> หรือใช่วะ โอเคมาครับผมไอ้ปืนพวกนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกนะปืนอะไรก็ไม่รู้โอเคเราจะไปเลือกปืนนี้ครับปืนกลชอบมาก เนี่ยถ้าจับโคตรเท่อะ แล้วมันเล็งเร็วจังเลยวะ มันเล็งปกติปืนพวกแบบว่าไอ้พวกนี้มันจะเล็งช้านะครับอันนี้มันเล็งเหมือน SMG เลย เร็วมาก นี่ขนาดจะไม่แต่งนะเนี่ยเฮ้ยผมเห็นคน
Tossing grenade!
แต่ต้องวิ่งไปฐานศัตรูนี้ใช่ไหม ไม่รู้แล้วตอนนี้ ฐานศัตรูอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ตรงไปข้างหน้านี้น่าจะเจอนี่ไงเจอละตัวหนึ่ง แล้วเราก็แพ้มัน ต้องสู้แบบไกลๆหน่อยอะปืนมันเป็นปืนกลใช่ไหมมันน่าจะแบบว่าระยะประชิดน่าจะสู้พวกปืน SMG ไม่ได้นะครับ อู้แดดมันจ้าเหลือเกิน
Double kill. New intel ready for report. Triple kill.
I'm receiving intelligence.
Marking hostile location.
เจเคโคตรเท่แต่ว่าการยิงปืนในเกมนี้ก็คือเราค่อนข้างดูยากนะครับว่า
Double kill.
เรายิงตายหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับเอ้ยแต่มันมีคนพากย์เนี่ยนะเอ้ยภาคนี้เหมือน World War II ป่ะมีคนพากย์ใช่ไหม มีแบบคนพากย์ว่าเออยิงไปแล้วหนึ่ง kill เอ้ยเจ๊เอ้ยชอบว่ะชอบว่ะมีนักพากย์ชอบว่ะ แบบ triple kill อะไรเงี้ยเหมือนพวกเกมแบบว่าเขาเรียกพวก .A อะไรเงี้ย Dota ใช่ไหม วิหนุกหนุกปืนนี้หนุกมากชอบ
New intel ready for report. Double kill.
Intelligence coming in.
โทรศัพท์ก็โบราณอ่ะโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรยิงก็ไม่รู้เกือบตายชิบหาย เฮ้ยอย่าช้าอย่าช้าไอ้หนุ่ม เฮ้ยผมไปเก็บปืนใครมาเอาคืนมาอ้าวไม่ทันโดนยิงแล้ว ยิงมันจัดๆเลยวะ เฮ้ยผมมันน่าจะได้เล่นเกมอื่นแล้ว Gas Station ต้องรอไปก่อนตอนนี้ Gas Station Simulator ต้องรอนะครับ วันสองวันเนี่ยผมน่าจะได้เล่นเกมเนี่ยเพราะมัน beta ประมาณวันกว่าๆ2 วัน อุ้ยเกือบตาย อุ้ยปืนอะไรอ่ะ อุ้ยเก็บเสียงอ่ะทำไมถือทางซ้าย นี่แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย หนานี้ ปืนกระสุนช้ามากช้านาน
New intel ready for report.
อุ้ยปืนอะไรคน <laughs> โอ้ยกูโดนยิง จากตรงไหน
Hostile recon in the air.
มึนชิบหายเลยทำไมมันถือปืนทางซ้ายเองบ้าปะเนี่ยชายเอาละ เฮ้ยผมหลบก่อน
Marking hostile location.
หลบก่อน ผมจะทำการเรียก ระเบิดลงหัวมัน โอ้โหคิดถึงเวอร์ทูเลยว่ะ เฮ้ยเอ้ยอ่านซ้าย
Their base. Didn't hit.
ทุกคนเห็นได้ยินเสียงเมาส์เมื่อกี้ใช่ไหมคือผมลากเมาส์จนสุดแบบแผ่นรองเมาส์อะแต่มันไม่เคลื่อนเลยอะ ผมไม่รู้จะต้องเลื่อนมันยังไงวะ
Enemy care package inbound.
อ้าวชิบหายตายเห็นเพื่อนยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่ก็ไม่มีใคร ตายฟรีเลย อุ้ยมีหมามายืนดู ชนะอุ้ยมันเร็วมากเลยอะสกอร์มันเร็วมากอะ
That's the well done.
สกอร์เร็วเกิน แต่โคตรมัน บอกได้คำเดียวว่าโคตรมัน อุ้ยเอ้ยบังคับหมาไอ้นี่โดนแดกเรียบร้อย เอาละมาถึงกระดานต่อไปนะครับผมมาผมว่าไอ้ตรงนี้มันทะลุได้ เฮ้ย ไอ้หน้ามนไอ้หน้ามนไม่ได้เลย เฮ้ยตาย
Fight back!
เอาละ ในการพากย์ของผมในคลิปนี้นะครับคลิปแรกก็จะเป็นคลิปที่ผมจะแบบเผื่อมันมากๆ
It's a good round.
แต่การยิงคนตายคือแบบดูยากมาก
New intel ready for report.
ปกติมันจะแจ้งเตือนได้แบบว่าให้มันรู้เลยอะ เฮ้ยคน หน้านี้ถอยถอยถอย ผมยิงคนไม่ตายเลยไม่นะ เฮ้ยตาย
Hide from this, you marking hostile location. Double kill.
เฮ้ยได้ด้วยโอ้โหมันกำลังปีนบันไดอยู่ผมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า
New intel ready for report. They got me pinned.
อุ้ย
They got me pinned.
อุ้ยชนะ สกอร์คือแบบมันใกล้เคียงกัน มากจนแบบว่า
You fellas make it look easy.
มันมีโอกาสพลิกไป แพ้ได้อะ
Nice fight.
โอเคชนะอยู่เพราะว่าเราช่วยทีมไว้นะ Play of the game โอ้โหดูยิงง่ายมากปืนนิ่งมาก เป็นปืนกล100 นัดที่นิ่งมาก <laughs> ไม่ยิงแบบ ผมไม่เห็นแรงสั่นของปืนอะ19ตาย13ก็ได้อยู่ยังถือว่ากำไรนะครับถ้าขาดทุนก็คือเราจะตายเยอะกว่าค่านะครับ
We have the lead. Keep it up.
ฮ่าฮ่ากันจะ free running มาอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเหมือนมีคนหนึ่ง ภาคนี้มีพิงกำแพงได้ไหมโอ้โหไม่นะ
New intel ready for report.
การพิง กำแพงเป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดนะครับผมในการเล่นเกมยิงปืน
Intel move! Fire is too heavy!
ตอนนี้น่าจะเลเวล4แล้วนะครับ
Bloodthirsty. Glide bomb ready for target.
โอ้ไม่ตาย
That's it for the intel.
เฮ้ยอ่านมาอีกทีตายแล้ว เหมือนภาคนี้คือถ้าเข้าหัวนี่คือจะตายไวมาก เฮ้ยอันนั่นไงแต่เราไม่ได้ดูเข้าหัวนะเพราะเราบาดเจ็บอยู่แล้วเนี่ย มาดิก็มาดิ
I can't move! Fire's too heavy!
แล้วนักพากย์ไปไหนเลย <laughs> แต่ตอนแรกนี่นักพากย์แล้วนักพากย์ก็หายไปเลย ความมัน มันอยู่ที่นักพากย์
Enemy has a counter recon aircraft.
จะทำอะไรกับนักพากย์ของฉันน่ะ
New intel ready for report.
อันนี้ไงมาละ นี่ไงเข้า หัวไปที
What goes around comes around.
นึง รู้สึกว่าของในการใช้มันเริ่มปลดแล้วนะครับผมเพราะว่าเราเลเวล4ละเราจะสามารถที่จะ
Tossing grenade!
create พวกแบบว่าเลเวลของได้เองนะครับ
Too close.
อุ้ยมันไปเกินไหนละ ศัตรูหายไปแล้ว
They tried it.
อ้าวนึกว่าเข้าหัวไม่ได้เข้าหัวเหรอ
I can't move! Fire's too
New intel ready for report.
เฮ้อมันต้องอย่างนี้ดิไอ้หนุ่ม แกมาอาจห้าวกับฉันอย่างนั้นเหรอ
Intelligence coming in.
Marking hostile location.
อ้าวเรียบร้อย ไปอีกหนึ่ง
We flanked their recon drone.
ไปสอง ไหมไม่ไปผมไปแทน เหมือนมีคนอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมอ้าวชิบหายโดน <laughs> แอนิเมชันคิวไอ้เจี๊ย โอ้โหจบแล้ว
Enemy has a counter recon.
ศักดิ์ศรีสูญหายแล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้
Kill always revital.
แต่ปกติมันจะดีด
Pick up the slack!
Throwing grenade!
Kill always revitalizes.
เอาโดนระเบิดตัวเองเหรอเอาไม่ใช่ โดนระเบิดจากบนฟ้านะครับผมระเบิดจากเครื่องบิน มันทิ้งระเบิดลงมาตกใจนึกว่าปาระเบิดใส่ตัวเองเพราะว่าเราปาไปปุ๊บแล้วมันก็ตายเลย <laughs> มันก็ระเบิดเลย นี่เกือบตายบ้าจริงอ้าวตาย แพ้ว่ะทุกคน75-100
You sure mucked that up.
โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันครับผม
She got me like.